อันนี้นะจ๊ะพี่น้องอันนี้คือกาที่เพิ่นเพาะไว้นะคะเนาะเพิ่นจะเพาะใส่แผงนะคะเนาะ นี่นะคะเนาะ เพาะต้นกล้าใส่แผงไว้นะคะ อ่าปานนี้เพิ่นก็เวลาเพิ่นจะ นั่นเพิ่นก็โยนเอานะคะพี่น้อง นะคะ ถอดออกมานะคะจากแผงนะคะเนาะเพิ่นเพาะไว้ในแผงนะคะ กำลังเห็นปีนี้แหละค่ะพี่น้องอันแต่เฮ็ดหน้าโยนนะคะเนาะ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดใส่แผงเพิ่นเป็นเอาออกมาแล้วนะคะเนาะ หยดแสงแดดนะคะ นี่นะคะเนาะเพิ่นเพาะใส่แผงไว้นะคะเนาะ ประมาณสามสี่ต้นห้าต้น นะคะนี่นะคะนี่คือแผง อ่าแผงเพาะกล้าเขานะคะ เวลาเพิ่นโยนมันก็ถอด ออกนะคะเนาะถอด โยนโยนโยนนะคะเดี๋ยวสิพาเบิ้งเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ้งนะคะ อ่าเพิ่นโยนแบบใดนะคะเนาะเพิ่นเพาะแบบใดเพิ่นเพาะแล้วเพิ่นโยนแบบใดนะคะเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ้งนะคะเนาะวิธีการ อ่าดำนาโยนนะคะว่าง่ายๆนะคะเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งค่ะพี่น้องจ้า อันนี้คือเตอเตรียมไว้แล้วนะคะเนาะ เตรียมที่จะจะโยนแล้วนะคะ เพิ่นขาดเพิ่นไถไว้ย่างดีแล้วนะคะ แต่โยนอย่างเดียว ค่ะอันนั้นเพิ่นเพิ่นโยนไปแล้วเนาะค่ะเมื่อวานนะคะมาบ่ทันนะคะเนาะ สิพามาเบิ้งมื้อนี้นะคะเนาะมันก็จะเฮ็ดอีกนะคะ มาเบิ่งพิธีเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะคะเนาะ พี่น้องเห็นหอยว่าพี่น้องหอยหลายหลายหอยเชอรี่นะคะ เต็มให้หน้าเลยนะคะเนาะ บางหันเก็บเอานะคะเลือกเอานะคะมันจะมีเชอรี่สีทองผสมมานำเนาะค่ะเนาะ นะคะออกมันออกจากปอเลี้ยงเขามามันก็มาแพร่นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งนะคะ การเฮ็ดหน้าย่นนะคะเนาะเป็นแบบใดนะคะเนาะ ถ้าพี่น้องมาเบิ้งนะคะหน้าหน้าโยนเพิ่นที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นโยนไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นโยนหน้าโยนนะคะต้อง อ่าดินโลมๆนะคะเนาะเนี่ยนะคะเนาะเพิ่นโยนเนาะ โยนไว้ วันนี้มันนอนนะคะพี่น้อง หอยมันปัดกินนะคะเนาะหอยหลายนะคะเนาะหอยเชอรี่หลายนะคะ ก็มันสิฟื้นตัวได้นะคะเพิ่นโยนแล้วมันล่มเพิ่นว่า นั่นนะคะ ในน้ำเพิ่นหอยกินหมดเลยเนาะเนาะ นาโยนมันล่มมาสั่นว่ามันบ่ได้ตั้งต้นมาสั่น ปลายมือก็มันสิตั้งต้นใดนะคะเนาะหอยก็กินเพิ่นว่า เพิ่นจะเปลี่ยนแผนใหม่นะคะมื้อนี้นะคะเพิ่น เพิ่นสิดำเอาว่าสั่นนะคะ เห็นบ่พี่น้องมันล่มนะคะเนาะหอย ไปแห้งกับตาหลายอยู่แล้วนะคะ อันนี้เพิ่นอันนี้เป็นโยนก่อนนะคะเนาะ อันนี้หอยกินหมดค่ะพี่น้อง พี่น้องต้องเบิ่งเด้อค่ะว่า หอยหลายสักไหนไปพี่น้องหอยหลายหลายนะคะหอยเชอรี่นะคะเนาะมีหอยเชอรี่สีทองน้ำเนาะค่ะเนาะ นะคะเนาะ เพิ่นเลยเปลี่ยนแผนดำไปจ้ะที่พาไปเบิ่งเพิ่นดำหน้าเนาะค่ะเนาะไป จะมาเบิ่งหน้าดำนะคะบัดนี้นะคะถอนออกจากแผงเราก็ดำแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะพอดีเลยนะคะเนาะ โยนบ่ได้ค่ะล่มไว้กินพะนะบ่า ก็เลยดำนะคะ หลายคักหอยค่ะ ตามปีกับบุมี่เนาะค่ะเนาะ ดำเป็นตะมวน อันนี้คือหน้าดำนะคะเนาะพี่น้องนะคะหน้าดำ น้ำเป็นตะมวนอยู่ค่ะพี่น้องขี้ตมหลายเนาะค่ะเนาะ มันขาดออกมานะคะ ฟังนุ่นแล้วแล้วนะคะเพื่อเทศหน้าโยดหมู่ว่านนะคะมาบ่ทันนะคะเนาะ อันนี้คือดำนะคะเนาะ ดำให้เบิ่งนะคะชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาตินะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งหน้าวานไกลๆกันนะคะเนาะอันนี้หน้าดำมาเบิ่งหน้าวานจ้ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าวานนะคะเนาะ เขากำลังขึ้นนะคะอันนี้ของลุง ปีนี้เฮ็ดหน้าหลานะคะพี่น้องฝนมาแต่ต้นปีเกินนะคะเนาะน้ำบกบกจักเถื่อ กำลังได้พากันวานนะคะ วานบ่ท่านใดมากน้ำก็มาอีกแล้วค่ะ ตรงนี้น้ำขังจะได้ก็บ่เกิดค่ะต้องดำเอานะคะจะหากามาดำเอานะคะ ของพี่นว่าก็คือกันนะคะกำลังเกิดซ้ำนี่แหละค่ะ ของในน้ำก็บ่เกิดนะ นะคะเพาะกล้าในถาดทั้งสี่ก็ดีกันนะพี่น้อง สะดวกสบายนะคะ บ่ต้องจ้างคนเป็นโลกายากเนาะค่ะพี่น้องยกแผงขึ้นมาเลยนะคะ สะดวกสบายหลายอย่างนะคะเนาะ กำลังดำนะคะเนาะ ค่ะมื้อนี้กับพี่น้ำบ้านก็จะพาเบิ่งเขาอ่าดำหน้านะคะ จะพาเบิ่งเพิ่น อ่าเห็ดน้าน้ำตมนะคะพอดีเพิ่นว่าหอยกินนะคะมันบ่ตั้งนะคะเพิ่นก็เลยเปลี่ยนแผนดำนะคะ มาดำเอา จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่เห็นน้ำจ้าสวัสดีค่ะ